สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีช่วงค่ำๆครับ หลังจากไปเก็บเห็ดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย สามโมงเกือบสี่โมงแลงแล้วครับบ่าวดินกำลังจะ ดังไฟนะครับ ต้มน้ำสมุนไพร ให้คุณยายทองแซ่มือครับ แล้วก็สินึ่งข้าวต่อเลยครับพี่น้องครับ เอาดินกะสิไปเอาสมุนไพรมากครับ อ่า นี่เอื่อยหักนะครับพี่ยกก็ไปแนะนำให้ เอาสมุนไพรนะครับ แซ่มือนะเพื่อลดบวมนะครับ เดี๋ยวเบาดินสิเอามาต้มนะครับ ครับผม บาวดินก็ได้มากแล้วครับ สมุนไพรบานเฮ้าหาใดนะครับ ขอบคุณพี่ยกนะครับกับคำแนะนำที่ดีๆนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี นะครับ สุขุสุขคนครับ บาวดินก็ได้ใบมะขามครับ ใบมะขามสมนะครับนะครับ จะใส่กา ครับ จะตุ่ม แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดนะครับบาวดินก็จะเอาใส่กา ต้มเคี่ยวให้สมุนไพรออกนะครับ นะครับ แล้วก็จะเอาไป เจือน้ำอุ่นนะครับน้ำเย็นอีกที่ให้เป็นอุ่นๆเพราะให้คุณยายทองแซ่มือครับมือที่บ่าวดินลงคลิปให้เบิ่งว่ามือคุณยายทองบวมมาเช้านี่ครับ ครับผม นี่ก็เป็นหัวซิ่งไข่ครับ หรือตะไคร่นั่นเองนะครับ นะครับบ่าวดินก็สิแกะออก ใส่จักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่าวดินก็ขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจเด้อครับ ที่เขามาเยี่ยมชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้านน้อยๆสามหลังนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆหม่องบอนนะครับ หัวซิงไข่นะครับบ่าวดินก็จะเอาใส่ ใส่กาบานเฮาห้องวีดวีดนะครับ กาห้องวีดวีด ทุบนิดจักหน่อยพี่น้อง เพื่อให้ ตัวยานะครับ มันออกเร็วๆอาบน้ำบ่แม่ เพิ่งสิมื่นเด้อ ครับเอาดินก็สิเอาใส่ หน้าหนาแบบนี้เลยครับ ใส่กา ใส่กาน้ำร้อน ครับ ครับ อยู่ในนี้ก็มี ใบมะกรูดตะไคร้ ใบมะขาม นะครับ แล้วบาวดินก็สิเอาใบเตยมาใส่จักหน่อยนะครับแล้วก็จะต้มน้ำนะครับ ครับผมบาวดินก็ได้ใบเตยมาแล้วครับ ใบเตยกับบ่าวดินเอามาปลูกไว้นะครับเป็นเตยหอมนะครับ อยู่ข้างเถียงนานะครับ นี่ครับใบเตย ครับผมอันนี้ก็สรรพคุณมันก็ลดกรดยูริกได้ครับ เอาดินก็จะม้วนม้วนลงกานะครับ เอาไปใส่น้ำนะครับผม ครับกับเบาดินก็เอา ใบมะกรูดตะไคร้ใบมะขาม ใบเตยใส่ในกาน้ำนะครับเดี๋ยวจะต้มนะครับเพื่อจะเคี่ยวให้ตัวยาออกจาก นะครับสมุนไพรแล้วก็จะเอาไป ให้คุณยายทองเอามือที่บวมแซ่นะครับ เตากับลิ้นสอดแล้วครับพี่น้อง ลิ้นเตากับสอดแล้วครับ มาบาดินกับสีหนึ่งเขาครับ เดี๋ยวต้มน้ำให้คุณยายทองแซ่มือก่อนครับบาดินกับสีหนึ่งเขานะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่มาให้กำลังใจคุณยายทองนะครับ แล้วก็ลูกหลานเพื่อสุขุสุขคนเด้อนะครับ กาโบราณมันสิเดือดเร็วนะครับพี่น้อง อ่อนเลยก็เดือดเร็วนะครับ ครับเดือดแล้วครับ หลังจาก ต้มแล้วก็ คือเดือดแล้วครับอีกจักน้อยนะครับ กาเริ่มห้องแล้วครับพี่น้องครับ น้ำห่อนแบบพุ่งจูดเลยครับ เดี๋ยวบาดินก็จะเอาไปเทผสมกับน้ำเย็นนะครับให้คุณยายทอง แช่มือครับ ครับผมหลังจาก ต้มน้ำคุณยายทองแล้วครับบาดินก็สินึ่งข้าวครับ จะนึ่งข้าวแล้วครับนึ่งข้าวครับ แม่ไม่เขาเย็นอยู่บ่ข้างบน นึ่งเขาครับ อันนี้เอาครับ ครับบ่าวดินต้มน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เป็นน้ำสมุนไพรนะครับ บ่าวดินกะ เทใส่เดี๋ยวให้คุณยายทอง จุ่มนะครับเอาน้ำเย็นผสมลงไปนะครับ น้ำเย็นอุ่นๆ น้ำสมุนไพรนะครับที่ต้มเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ ยังหอนๆอยู่ครับคุณยายทองจุ่มอะไรนะครับเดี๋ยวน้ำเย็นมาใส่อีกครับ เดี๋ยวเอาดินเอาน้ำ เย็นผสมนะครับว่าคุณยายทองจะจุ่มมือได้บ่ เออน่าจะจุ่มได้ ครับผม เดี๋ยวไปคุณยายทองจุ่มมือกันครับผมบาวดินกะต้ม อ่าน้ำใบมะกรูดตะไคร้ใบมะขามนะครับสมุนไพร มาให้คุณยายทองแซ่มือละครับ ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากพี่ยกนะครับจาก เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ คุณยายทอง
ขอบคุณจ้า
แซ่มือเพิ่นอาบน้ำมาใหม่ๆครับทาแป้งมัน เย็นบ่ เออคือจังเห็นมันสีอันนี้ลงเห็นบ่ถือน้ำอุ่นมันก็เป็นอันนี้ลง
มันก็ใครไงหรอกมันเป็นลายมือแล้ว
อ่ะแซ่แซ่ เออแซ่จะจุ่มแห้งแต่ละมันสิเสียดออก ใส่มันห่อนบ่ ครับบาวดินต้มบาวดินหนึ่งบาวดินหนึ่งเขาไว้แล้วครับจังหวะกับสิลงไปเบิ่งครับให้คุณยายทองแซ่มืออยู่นี่นะครับ
อืม
แซ่มือ
เพิ่นให้ยาดีเนาะ
บอกบอกว่ายาดียาดี
เพิ่นบอกให้ ยาดีครับ อืม
ขยับมือขยับ
ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะ
บาวดินก็ขอบคุณหลายๆครับ ครับผมบาวดินก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อพี่น้องนะครับสุขุสุขคนนะครับบาวดินก็ให้คุณยายทองแซ่อยู่นี่แล้วก็ที่พี่เบิ้งหมอเขาครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อนะครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณความห่วงใยนะครับที่มีให้ลูกหลานบ้านฮอยดินจากคุณยายทอง นะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ แซ่ไปนี้ได้ไหม